พวกมึงใกล้ปีใหม่แล้ว กูให้พรพวกมึง ขอให้พวกมึงมีแต่ความสุขความเจริญในปีหน้า คิดสิ่งใดให้สมดังปรารถนา ปีหน้าขอให้พวกมึงทำความดี เริ่มต้นชีวิตให้ดี ทำอะไรให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตพวกมึงนะ อย่าคิดทำบาปทำชั่วเด็ดขาด ปีหน้า ขอให้พวกมึงประสบความสำเร็จในชีวิต และปีหน้าใครดวงตก ดวงไม่ดีขึ้น เอาคาถากูไป ว่าดังนี้ สวดมนต์สามจบ แล้วว่าดังนี้นะพวกมึง จำให้ดี จำให้ขึ้นใจ ท่องเป็นประจำ ตะโปเมตัง ปะละชีวินัง สุกโตจุติ จิตตะเมตะวิพานัง สุกโตจุติ ท่องไว้นะ แล้วนึกถึงกู ก่อนสวดคาถากู ให้ท่องนะโมให้ครบสามจบ แล้วนึกถึงกู แล้วท่องตามนี้ ทุกอย่างจะดีขึ้นดังที่มึงดังปรารถนา ที่มึงคิดสิ่งใดให้สมดังปรารถนาสิ่งนั้น จำไว้ ทำความดี เริ่มต้นชีวิตใหม่ในปีหน้า ขอให้พวกมึงมีแต่ความสุขความเจริญ